โอ้ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เพื่อนๆเจอผมซิกเอ็กเซอร์ไซ เพื่อนๆครับ ตอนนี้เดือนพฤษภาคมแล้วนะ ไวรัสโควิดมันก็ยังอยู่นะครับเพื่อนๆอย่าประมาทนะครับออกนอกบ้านต้องปิดปาก ไม่งั้นนะครับ ไม่รู้ว่าโควิดมันจะลอยมาตอนไหนนะครับเพื่อนๆก็วันนี้ผมเลิกงานแล้ว ผมจะมาชวนเพื่อนๆออกกำลังกายไปกับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าเป็นท่าอะไรมันก็เป็นท่าที่ง่ายๆเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆครับการออกกำลังกายมันอยู่ที่ใจนะครับอยู่ที่ใจเราอยากจะออกกำลังกายเพื่อให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะเพื่อนๆนะครับออกกำลังกายกันเถอะเลิกงานมาออกกำลังกายก่อนนะครับ เราจะได้แข็งแรงโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าท่าอะไรครับไป เพื่อนๆครับ ท่านี้เลย ยึดพื้นตบมือ10 ครั้งทำสัก2 ยกนะเพื่อนๆนะ มาดูกันเลยครับ1 2 3 7 8 9 10เพื่อนๆครับ ทำเมื่อกี้นี่แหละยึดพื้นตบมือนะเพื่อนๆทำไป2 ยกเลยนะ มีกำลังแขนแน่นอนเพราะตอนขึ้นลงเนี่ย ได้หน้าอกด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ยังไงก็ ติชมมาได้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับใต้คลิปนี้นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้สุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องออกกำลังกายบ๊ายบาย